สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หอมสระผมด้วย
พรมน้ำหอม แต่ไม่อาบน้ำไง
อาบน้ำแล้วก็พรมน้ำหอม
พรมน้ำหอม
อาบน้ำแล้วก็ฉีดน้ำหอมไง
จะ จะบอกว่าวัน
ดูละครคุณธรรมกัน
วันนี้เรามี
หมูแข็งมาก
ของตั้งแต่ของใช้ของกินยันไปถึงของน้องหมาเลยนะครับ เยอะมาก ที่เขาเอามาให้วันนี้
อันนี้ของพี่เบล
ละครละครคุณนะ
พี่แก้มบุ๋มคะหนูยินดีกับพี่ด้วยนะคะที่ที่แต่งงานกับแฟนของพี่ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
แว่นพี่พีตะกร้าไหน
ไม่มีมีแค่อันเดียวครับซื้อมาอันเดียวนั้นงก
งงมาก กำลังดู Hollywood Game Night เกาะกายสิทธิ์แน่ๆทรงผมเกาะกายสิทธิ์ปะ
อะไรนะ ที่ไม่เห็นตะกร้านี้เลย ของคุณมา ส่งมายัง เห็นยัง ตรงมันน่าจะยาว
ไก่ย่างตะกร้าไหน
คุณไม่มีแค่นี้ใช่ไหม
อือฮึ
รถไฟ
มีไม่ครบไม่ครบไม่ครบอันปะ
แปดอันไหม
เอาครบ
ครบปะ
ครบจ้ะ น่ารักเนอะ แต่พักหลุดดูหลุดง่ายอยู่นะ
ไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย
ทุกคนเดือน
อยู่นี่ไม่รอดแน่นอนพี่จุ๋มตรงเนี้ยเชื่อหนูปะ
เรา
วันเนี้ย
เรากำลังจะผ่านเดือนกันยายนไปแล้วนะครับ
นู่นนู่นข้างหลัง
ไม่ได้ค่ะเพราะหนูจะวางหมูหนูค่ะ
ซึ่ง
เหรอ
เป็นเดือนที่
ได้
ไม่มีวันหยุดเลย จริงๆเดือนนี้ เดือนหน้าวันหยุดเยอะมาก
ถามพี่พีดึงเหนียงดึงหน้าเท่าไหร่ เท่าอายุ
ขึ้นอยู่กับว่าดึงกี่จุดครับแต่ว่า จุดหนึ่งอ่ะเฉลี่ย จะไม่เกินแสนบาท หมายถึงว่า มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะดึงหน้าผาก ดึงแก้มดึงคางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันดึงเยอะหมายถึงว่าดึงทั้งหน้าเลยอ่ะก็อาจจะหลายแสนหน่อยครับ มันมันขึ้นอยู่กับจะทำอะไรด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำตาด้วยไหมทำจมูกด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โคตรอร่อย โคตรมันอะ โคตรอร่อย โคตรมัน โคตรเทพ โคตรรส
พฤพฤศจิก็ไม่มีวันหยุดเลยเหรอแต่ว่าเดือน
เพราะอะไรอ่ะ
เดือนหน้าหยุด
อยากท้าวันนี้เดี๋ยวมันหักครับ
เดือนหน้าหยุดไว้ก่อนนะ
ทำไมเหรอ หมายถึงอะไรนะ
เดือนเดือนหน้าหยุดไปก่อนครับพฤศจิกาไม่มีวันหยุดเนี่ย
มาอยู่อะไรอ่ะ
วันหยุดปกติ
กลับบ้านกันหรือยังคะตอนเนี้ย
ใช่ใครใครดูในช่องนะครับละครตลกเนาะ จริงๆ แต่ว่าตอนแรกอะที่ถ่ายอะมีความเข้าใจว่าตัดออกมามันจะยาวมากนะตัดออกมาได้สิบหกนาที
ใช่หรอ ไปเกาหลีเดือนหน้าหรือเปล่า
ใช่ครับ วันนี้
อยากเป็นแม่เลี้ยงออนไลน์
วันนี้กลับไปนอนที่บ้านครับ
ขอพิกัดแว่นพี่พีท
อืมแว่นน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่บอก
เอ้ย
บอกเถอะ
ราคาดีด้วยนะ จริงๆอันละพันนิดๆเองครับ
พันเท่าไหร่เองอะวันนั้น อืม
ได้มาเป็นของ
มีคนจะเอฟตั้งแต่กลางวันแล้ว
เป็นของ Blue Eleven ของเกาหลีครับ
โอ้โหเดี๋ยว คนตามไปกดทันที
สวย แว่นพี่แจ็ค
ใช่ใช่เขาบอกว่า
พี่จ๊อก พี่จ๊อกใส่อยู่ตอนนี้ แว่นพี่แจ็คแต่พี่จ๊อกใส่อยู่ จ๊อกสันแหวง จ๊อกสันแหวงแจ็คสันหวัง
อ่า ใช่ใช่วันนั้นแสดงว่ามีคนได้ดูเนาะต่อราคาเขาใหญ่เลยใช่ครับ แล้วก็ซื้อมาอันเดียวด้วยนะ
เป็ดนอนอยู่บนห้องนอนค่ะ เมื่อคืนเป็ดทำไงพี่พี่โชว์โชว์คลิปพี่พี่ที่เป็ดนอนกลนหน่อยดิ พี่พีช เป็ดนอนกลนแบบนี้พี่พีชเขามีอะไรบ้างเขามีคลิปเป็ดนอนกลน เขามีคลิปสัตว์เลี้ยงสุดที่รักแล้วลำไยตกกระป๋องเวอร์
นี่ครับ
ฟังนะทุกคน
ตลกมากคือ เราอะเดินขึ้นไปเก็บของอะจะกลับบ้านแล้วก็ไปเจอ นอนท่านี้ แล้วมันกลด้วยเดี๋ยวก่อน
ก็ ปักขึ้นมาตรงนี้หน่อย
ดูนะ
กลด้วย
โอ้โหถ้านอนน่ารักมาก
มันกลน
นี่เดี๋ยวเอาใหม่พี่จุ๋มดู
กลด้วย
มันตลกมากแล้วมันหลับจริงจังมากนะมันหลับจริงจังมากเป็ดอะครับ
หลับลืมตา
จริง
เดี๋ยววันนี้เป็ดมาโชว์ตัวนะคะ คอบอกลับสายสามไหม กลับค่ะ
ทุกคนวันนี้ของที่มีมา
ฉันซื้อแน่ๆวันเนี้ย
ดีหลายอย่างมาก
ซื้อที่ชงกาแฟ
มีมีบางอันนะมีความรู้สึกว่าเขาตั้งราคาให้เราดีมาก คือช่วงหลังอะตอนที่เราจะไลฟ์ทุกครั้งอะครับ เราอะ
มัน
จะขอบอกว่าราคาที่ให้มันต้องเป็นราคาที่ดีจริงๆนะไม่งั้นก็ไม่ไลฟ์ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังก็คือทำการบ้านทุกครั้งว่าของที่ได้มาเนี่ย มันจะเป็นราคาที่ดี จริง ๆ คือหมายถึงว่า
พี่พีทอะเขาทำการบ้านอะให้พวกเธออะจะไม่ได้ทำการบ้านอะไรอย่างอื่นแล้วนะคะ ทุกวันเนี้ยเธอรู้หรือยัง